สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการค้าด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting กันนะคะ วันนี้เราจะบันทึกรายการค้าของวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ สั่งสินค้าให้บริษัทสยามวรจักรอิเล็กทริกจำกัด ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้าวงเล็บ Sale Order ส่งสินค้าครบตามจำนวน ออกใบส่งของใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าโปรแกรม SmartBiz Accounting กันแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ระบบขายได้เลยค่ะ กดที่ปุ่ม Workflow นะคะ เราจะเข้าไปที่ Invoice สินค้านะคะ เลือก หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อ สาขานะคะจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้าค่ะ กดปุ่มโอเค ในที่นี้นะคะจะมีรายการอยู่แล้วหนึ่งรายการนะคะ จะมีรายการอยู่แล้วสองรายการค่ะ เราก็จะกดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่นะคะ เราจะไปเปลี่ยนวันที่เอกสารนะคะ วันที่ สิบสี่ ศูนย์หนึ่ง ปี หกสิบ นะคะ ลูกค้าเราจะเลือกเป็นบริษัทสยามวรจักรอิเล็กทริกจำกัดนะคะ รหัส ซี ศูนย์สาม ค่ะ ต่อมาเราจะไปที่ค้นเอกสารนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น Y เพื่อแก้ไข เราจะเลือกค้นระบุเป็นใบนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่เลขที่ภายในค่ะ ใส่จุดกด Enter เราจะเลือกเลขที่ภายใน ศูนย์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 หนึ่ง นะคะ เลขที่อ้างอิง เจ็ดสองสอง ค่ะ กดโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรายการสินค้าขึ้นมาให้ ตามที่เราได้เคยทำสัญญากับบริษัทสยามวรจักรไว้นะคะ ก็คือตู้เย็นจำนวนหนึ่งเครื่อง ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำอีก สาม เครื่อง ราคา สี่พันสองร้อย บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ โดย ชื่อบัญชีฝั่งเดบิตลูกหนี้การค้า สี่หมื่นสองร้อยสามสิบสอง นะคะ ส่วนฝั่งเครดิตจะเป็นชื่อบัญชีขายเชื่อ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วก็ภาษีขายอีก สองพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ เมื่อข้อมูลถูกต้องนะคะ เรากด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ ตอบ no นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด yes นะคะ เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ ข้อมูลนะคะ ตามที่เราบันทึกไปเรียบร้อยค่ะ สำหรับการบันทึกรายการบัญชีของวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ